إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى في كتابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด จงยำเกรงต่อพระองค์ทั้งในที่ลับและที่เปิดเผย จงยำเกรงต่อพระองค์ในทุกๆคำพูด ที่พวกท่านได้พูดออกมา และจงอย่าได้พูดสิ่งใดออกไป ในสิ่งที่ท่านนั้นไม่มีความรู้ในเรื่องนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ลาตักฟุมาลัยซะละกะบิฮิอิลม์ อินนัสซัมอะวัลบะศรวัลฟุอาดกุลอุลาอิกะกานะอันกุลอุลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลา อยู่ในซูเราะห์อัลอิสราอายะห์ที่36ความว่าและจงอย่าได้ติดตามในสิ่งที่เจ้าไม่มีความรู้ในเรื่องนั้น แท้จริงหู และตาและหัวใจ ทุกสิ่งเหล่านั้นจะถูกสอบสวน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกมาก็ตาม เราจะต้องตรวจสอบ คิดไตร่ตรองพิจารณาคำพูด ก่อนที่จะเอ่ยคำคำนั้นออกมา เพราะทุกคำที่เราพูดออกมา ล้วนแล้วแต่จะต้องถูกสอบสวน ทั้งสิ้น หากคำพูดนั้นเป็นคำพูดที่ดีเป็นคำพูดที่มีประโยชน์ และก็เป็นคำพูดที่ถูกต้อง เป็นความจริง เขาก็จะได้รับผลตอบแทนในคำพูดนั้น แต่ถ้าหากคำพูดนั้นเป็นคำพูดที่ไม่ดี เป็นคำพูดที่มีการนินทา ใส่ร้าย ป้ายสี เป็นคำพูดที่เป็นคำหยาบเป็นการด่าทอเป็นการทำร้ายจิตใจผู้อื่น คำพูดต่างๆเหล่านี้ก็จะถูก เอาผิด และที่สำคัญที่สุด ในเรื่องของคำพูดนั่นก็คือการพูดในเรื่องของศาสนา การสอนผู้อื่น การออกฮุกกลมออกฟัตวา รวมกระทั่งการตัดสินปัญหา หรือในภาษาอาหรับที่เรียกว่ากอฎอ ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ ในเรื่องนั้นที่เราจะตัดสินที่เราจะพูดที่เราจะสอนคนอื่น ก็ไม่ควรพูด สิ่งเหล่านั้นออกมาและจงกล้าที่จะพูดออกไปว่า ฉันนั้นไม่รู้ ในบันทึกซอฮีฮ์ของอิหม่ามบุคอรี มีรายงานจากท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านได้กล่าวไว้ว่า ยาอายุฮันนาส มันอาลิมะชัยอันฟัลยะกุลบิฮิ วะมันลัมยะลัม ฟัลยะกุลอัลลอฮุอะลัม ฟะอินนะมินัลอิลมิ อันยะกูละลิมาลายะลัมอัลลอฮุอะลัม กาลอัลลอฮุลินบีฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กุลมาอัสอัลุกุมอะลัยฮิมินอัจริวะมาอะนะมินัลมุตะกัลลิฟีน ความว่าพี่น้องทั้งหลายใครก็ตามที่รู้สิ่งใดก็จงพูดสิ่งนั้นออกมา และใครที่ไม่รู้ก็จงกล่าวว่าฉันไม่รู้ เพราะถือเป็นส่วนหนึ่งจากความรู้ในการพูดสิ่งที่ไม่รู้ ว่าฉันไม่รู้ อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสกับนบีของพระองค์ความว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ว่าฉันไม่ได้รางวัลตอบแทนใดๆจากพวกท่านในการทำหน้าที่นี้แต่อย่างใดและฉันก็ไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้ที่กล่าวอ้างออกมาเอง นะครับนี่คือคำกล่าวของท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ จากคำพูดของอิบนุมัสอูดที่ได้ กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ จะทำให้เราได้ทราบว่า สิ่งใดก็ตามที่เราได้พูดออกมา เราจะต้องมีความ รู้ในเรื่องนั้น อย่างมั่นใจนะครับ และเราจะไม่พูดสิ่งใดออกมา จนกว่าเราจะ มั่นใจในข้อมูลที่เราจะพูดออกมาว่ามันเป็นความจริง นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ สอนเรานะครับซึ่งท่านนั้นเป็นผู้ที่มีฮิกมะห์เป็นผู้ที่มีวิทยาปัญญามีเหตุผลอันลึกซึ้งมีความสามารถในการ พูดนะครับจนกระทั่งท่านนั้นได้ฉายาว่าจาวามิอุลกะลิม หมายถึง เป็นผู้ที่พูดออกมา ใช้คำพูดที่น้อยแต่มีความหมายที่สื่อถึง ได้ออกมาได้มากมายนะครับท่านได้สอนเราเกี่ยวกับเรื่องของการพูดนะครับไว้ว่า อินนัลลอฮะกะริฮะละกุมซะลาซัน กีลวะกอลวะอิฎออะตัลมาลวะกัษเราะตัสซุอาล ท่านได้สอนเราว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงไม่ชอบหรือว่าทรงรังเกียจ3ประการต่อไปนี้ ประการที่1กีลวะกอล กีลวะกอลหมายถึงการ ฟังคำพูดคนอื่นมาและพูดต่อออกไปโดยที่เราไม่ได้พิจารณาว่าข้อมูลที่ได้มานั้น เป็นความจริงถูกต้อง 100% หรือถูกต้องมากน้อยแค่ไหน วะอิฎออะตัลมาลก็คือการทำให้ทรัพย์สินนั้นสูญสิ้นไปโดยเปล่าประโยชน์และวะกัษเราะตะสุอานก็คือการถามมากนะครับ ประเด็นก็คือกีลวะกอนนะครับมีคนพูดออกมา ได้ยินคนอื่นพูดมาแล้วเราก็ พูดออกไป นะครับ ได้ยินแค่เพียงไม่กี่คำพูดยังไม่ได้ตรวจสอบก็กลับพูดออกไปโดยปราศจากการไตร่ตรองและตรวจสอบนะครับ หะดีษดังกล่าวบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีหะดีษที่1477นะครับ เหตุผลที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเราไม่ให้พูดในสิ่งที่ ไม่รู้หรือพูด ในสิ่งที่เราไม่มั่นใจนั้นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดในสิ่งที่เราได้ยินมา โดยไม่ได้รับการตรวจสอบแน่นอนมันย่อมมีเรื่อง สักเรื่องหนึ่งที่เราฟังมาที่มันไม่เป็นความจริง นะครับการที่เราพูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงนั่นก็หมายถึงการโกหกนะครับซึ่งเราทราบกันดีว่าการโกหกนั้นเป็น บาปใหญ่ นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า กะฟาบิลมัรอิกะซิบันอันยุฮัดดิซะบิกุลลิมาซะมิอะ เป็นที่เพียงพอแล้วสำหรับบุคคลหนึ่งที่จะนับว่าเป็นผู้ที่โกหก ในการที่เขานั้นพูดทุกสิ่งที่เขาได้ยินมา บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหะดีษที่5นะครับฉะนั้น คนที่พูดออกมาพูดอะไรก็ตามออกมานะครับจะต้องตรวจสอบคำพูดนั้นเพราะถ้าหากว่าเราไม่ตรวจสอบนะครับ สิ่งที่เราพูดออกมาอย่างน้อยหรือ ในส่วนใหญ่ของคำพูดนั้นอาจจะเป็นการโกหกก็ได้ นะครับ ทางพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ถามพวกเราทุกคนว่าเรื่องที่เรากำลังพูดอยู่ณตอนนี้นะครับเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่า เปล่าเลยนะครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก นะไม่ได้เฉพาะเจาะจงในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเท่านั้น นะครับแต่รวมถึงสิ่งที่เราพูดกันทั่วๆไป นะครับกับเพื่อนกับพี่น้องนะครับกับคนรอบข้างเรา นะถ้าหากว่าเราไม่ได้ผ่านการตรวจสอบเราพูดออกไป นะ ฟังมาแล้วก็พูดออกไปโดยไม่ได้พิจารณาคำพูดนั้นย่อมที่จะทำไมครับ ย่อมที่จะเกิดการผิดพลาดนะครับแล้วก็อาจจะเกิดการโกหกขึ้นได้ หนึ่งในฟิกฮุลกะลามนะหรือว่า ฮิกมะห์หรือว่ามีเขาเรียกว่าไหวพริบในการพูดนะครับ นะเวลาเราจะพูดอะไรออกมานะ คนที่มีไหวพริบนะครับเขาจะพูดเฉพาะสิ่งที่ตัวเองนั้น มั่นใจว่ามันคือเรื่องจริง นะมั่นใจว่าสิ่งนั้นมันถูกต้องเท่านั้น นะ แต่ ก็อย่าลืมว่า ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราพูดออกมา เราจะสามารถพูดมันออกมาได้เลยนะครับเพราะเราจะต้องเลือกสถานที่ ที่เหมาะสม เลือกเวลาที่เหมาะสมในการที่จะพูดคำพูดใดออกมานะครับ ในทุกๆวาระโอกาสมันจะมีคำพูดที่เหมาะสมของมัน นะครับ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ผมขอเตือนนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเข้ามาฟังคุตบะห์นะครับรวมถึงคนที่นั่งอยู่ นะ เราไม่พูดในคุตบะห์นะครับเราจะไม่พูดคุยกันในคุตบะห์ ห้ามพูดคุยกันในคุตบะห์เพราะการพูดคุยกันในคุตบะห์ เท่ากับเราทำไมครับ พูดในสถานที่ที่มันไม่เหมาะสมที่จะพูด เวลาให้พูดเราก็พูดในเวลาที่เหมาะสมในสถานที่ที่เหมาะสมในเวลาที่เรากำลังฟังคุตบะห์อยู่ในมัสยิดณตอนนี้ไม่พูดคุยกันนะครับ จำให้ดีนะไม่พูดคุยกัน อันนี้ก็เป็นฮิกมะห์อย่างหนึ่งเป็นฟิกฮุลกะลามเช่นเดียวกัน นะเดี๋ยวหลังจากเสร็จคุตบะห์จะพูดอะไรก็เชิญเลยจะคุยกับเพื่อนจะสนทนาอะไรกันก็เชิญอย่าลืมว่าใครก็ตามที่พูดคุยกันในคุตบะห์ ของเขา จะใช้ได้ไหมครับใช้ไม่ได้นะครับ หรือผลบุญอาจจะบกพร่องไป อย่างมากนะครับ และนี่ก็เป็นเพียงมารยาทที่เราส่วนใหญ่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการพูดในการที่เรานั้นจะ คัดสรรคำพูดออกมานะครับแต่ในเรื่องที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น นะนั่นก็คือเรื่องของศาสนาอย่างที่เราได้เกริ่นไปในตอนแรก เรากลับพบว่า หลายต่อหลายคนนะครับทั้งที่เป็นคนทั่วๆไปชาวบ้านอาวามนะครับหรือนักเรียนนักศึกษาศาสนาที่ยัง ไม่มีความแตกฉานทางด้านความรู้ กลับกล้าที่จะพูดในเรื่องที่ตนนั้นไม่รู้ หรือ แค่พอจะค้นคว้าข้อมูลนิดๆหน่อยๆทางอินเทอร์เน็ต หรือเปิดหนังสือดูเล่มสองเล่ม นะแล้วออกมาพูดเรื่องราวของศาสนากันอย่างมั่นใจกันอย่างมากมายในปัจจุบัน นะครับจริงๆการพูดเรื่องของศาสนานั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับซ้ำแล้วยังเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำแต่ ควรจะพูดในกรอบของความรู้ของตน นะครับไม่พูดเลยไปกว่าสิ่งที่ตนเองนั้น มีความรู้ เพราะคนอาวามคนชาวบ้านทั่วๆไปนะครับชาวบ้านตาสีตาสาเขาแยกแยะไม่ออกนะครับว่าอันไหนผิดอันไหนถูก นะถ้าเขาเห็นว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาพูดอะไรออกไปเขาก็ฟัง บางทีก็อาจจะนับนักศึกษาคนนั้นเป็นอาจารย์เป็นผู้รู้เป็นปราชญ์นะครับฉะนั้น เราจะต้องให้ความสำคัญกับคนที่เป็นอาวามคนที่เป็นชาวบ้านด้วย นะครับท่านอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในหนังสือของท่านที่มีชื่อว่ายาลามุลมุวะกิอีนนะครับท่านได้กล่าวไว้ซึ่งมีความหมายเป็นภาษาไทยว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้ามการพูดโดยที่ปราศจากความรู้ในการฟัตวาออกฮุกมในการตัดสินปัญหาศาสนา และ พระองค์ทรงทำให้การพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้นั้นเป็นหนึ่งในสิ่งต้องห้ามอันใหญ่หลวง ดังกล่าวนี้ยังครอบคลุมอันนี้ยังอยู่ในคำพูดของอิบนุกอยยิมนะครับดังกล่าวนี้ยังครอบคลุมคำพูด ของคำพูดที่เกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยปราศจากความรู้ในเรื่องของ คุณลักษณะของพระองค์ในเรื่องของ อัสมา พระนามของพระองค์ในเรื่องของอัฟอาลการกระทำของพระองค์ ในเรื่องของศาสนาและในเรื่องของบทบัญญัติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้ว่า วะลาตะกูลูลิมาตัซิฟุอัลซินะตุกุมุลกะซิบะ ฮาซาฮะลาลุนวะฮาซาฮารอมลิตัฟตะรูอะลัลลอฮิลกะซิบอินนัลลซีนยัฟตะรูนะอะลัลลอฮิลกะซิบะลายุฟลิฮูน และพวกเจ้าจงอย่าได้กล่าวในสิ่งที่ลิ้นของพวกเจ้าได้อ้างเท็จว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฮาลาลสิ่งที่อนุญาตสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฮารอมสิ่งที่ไม่อนุญาต เพื่อที่พวกเจ้านั้นจะอ้างเท็จต่ออัลลอฮ์แท้จริงบรรดาผู้ที่อ้างเท็จต่ออัลลอฮ์นั้น พวกเขานั้นจะไม่ประสบความสำเร็จ มาตาอุนกอลีลูวะละฮุมอาซาบุนอะลีม เป็นเพียง ความเพลิดเพลินเป็น ความเพลิดเพลินเล็กๆน้อยๆ ที่พวกเขาได้กระทำและพวกเขานั้นจะได้รับการลงโทษอันเจ็บปวด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงขู่สำทับนะครับในอายะห์ดังกล่าวถึงเรื่องของการโกหก ในเรื่องฮุกกลมต่างๆของพระองค์และคำพูดของพวกเขาในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม ฮาซาฮารอมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฮารอมพูดออกไปนะครับ ในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้ทรงห้ามมัน และพูดสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฮาลาลในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้ทรง อนุมัตินะครับ วะฮาซาบะยานุนมินฮุซุบฮานะฮูอันนะฮูลายะจูซุลิลอับดิ เดี๋ยวแปลไปเลยนะครับสิ่งนี้เป็นการอธิบายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า ดังกล่าวเป็นเรื่องที่ไม่อนุญาตสำหรับบ่าวของพระองค์ในการพูดว่าสิ่งนี้ฮาลาลสิ่งนี้ฮารอมเว้นแต่ว่าสิ่งที่ พวกเขารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฮาลาลอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฮารอม สลัฟบางท่านนะครับได้กล่าวไว้ว่า พวกท่าน จงยำเกรงหรือว่าจงระวังในการที่จะพูดว่าอัลลอฮ์ทรงอนุญาตสิ่งนี้อัลลอฮ์ทรงไม่อนุญาตสิ่งนี้ แล้วอัลลอฮ์ก็ทรงกล่าวกับเขาว่า เจ้านั้นโกหก ฉันไม่ได้อนุญาตสิ่งนี้และฉันก็ไม่ได้ไม่อนุญาตสิ่งนี้ ดังกล่าวนั้นเป็นการสมควรในการที่เราจะกล่าวคำว่า เขานั้นหรือว่าเรานั้นไม่รู้ เรานั้นไม่รู้ว่า สิ่งนี้ฮาลาลหรือว่าสิ่งนี้ฮารอมเราจะต้องกล้าที่จะพูดออกไป นะครับ อันนี้คือคำพูดของอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ผลร้ายของการพูดเรื่องศาสนาโดยปราศจากความรู้นั้นมีมากมาย นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทำให้ชาวบ้านนะครับหลงผิดอย่างที่เราได้บอกไป นะอย่าลืมว่าชาวบ้านนะครับฟังจากเราโดยที่ไม่ได้แยกแยะว่าสิ่งนี้ถูกหรือผิดนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่า อินนัลลอฮะลายักบิดุลอิลมะอินติซาอันยันตะซิอุฮุมินัลอิบาด อัลลอฮ์ จะไม่ทรงเก็บความรู้ โดยการดึงมันออกไปหรือเก็บมันออกไปจากบ่าของพระองค์ วะลากินยักบิดุลอิลม์แต่พระองค์นั้นทรงเก็บ ความรู้โดยการบิกอบดิลอุลามะโดยการเก็บผู้ที่เป็นผู้รู้ นะครับกลับไปสู่พระองค์ฮัตตาอิซาลัมยุบกิอาลิมันจนกระทั่งไม่เหลือผู้รู้เลย อิตตะคอดันนาสุรุอูซันจุฮาลัน ผู้คนก็ต่างยึด คนที่เป็น หัวหน้าคนที่มีชื่อเสียง นะคนที่ เป็นรูอูสนะครับ คนที่ไม่มีความรู้อะไรอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่นะครับยุฮาลันที่ไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับฟาซูอิลูและพวกเขาก็ถูกถาม นะเกี่ยวกับปัญหาศาสนาต่างๆฟาอัฟตาบิกอยริอิลมินแล้วพวกเขาก็ทำไมครับ ฟัตวาออก คำสั่งออกคำตัดสินปัญหาศาสนาโดยปราศจากความรู้ฟะฎอลลูวะอะฎอลลูแล้วพวกเขาก็หลงผิด หมายถึงคนที่เป็นผู้รู้นั้นหลงผิดวะอะฎอลลูและทำให้คนอื่นหลงผิดตามไปด้วยนะครับ บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีหะดีษที่100ครับ อีกความผิดร้ายแรงหรือว่าอีกความชั่วร้ายหนึ่งของการพูดโดยปราศจากความรู้ก็คือ ความผิดที่มันจะส่งต่อเป็นทอดๆนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามันดะอาอิลาฎอลาละตินกานะอะลัยฮิมินัลอิสมิมิสลุอาซามิมันตะบิอะฮูลายันกุสุซาลิกะมินอาซามิฮิมชัยอา ใครก็ตามที่เรียกร้องดะวะห์ไปสู่ความหลงผิด กานะอะลัยฮิมินัลอิสเขาจะได้รับความผิดเช่นเดียวกับความผิดของคนที่ตามเขานะครับคนที่ฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม การหลงผิดนั้น เขาบาปแล้ว คนที่สอนคนอื่นไปจะได้รับบาปของคนที่สอนไปด้วยไม่ว่าจะมีจำนวน มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะนะครับในสังคมโซเชียลนะครับหากว่าเราแชร์ความรู้โดยที่เราไม่ได้ตรวจสอบโดยที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่านะครับหรือแชร์ความรู้ของคนที่ เป็นคนที่มีความผิดเป็นคนที่หลงผิดเป็นคนที่เป็นมุบตะเดียเป็นบิดอะห์ เป็นคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องศาสนาแล้วออกมาฟัตวา สิ่งที่คุณแชร์ออกไปสิ่งที่คุณเผยแพร่ออกไปให้กับผู้คนในสังคมโซเชียลก็จะถูกเอาผิดเท่ากับจำนวนความผิดของ คนที่ปฏิบัติตามนะครับไม่ว่าจะมีจำนวนเป็นร้อยเป็นพันยิ่งโซเชียลมีเดียตอนนี้นะครับ เท่าไหร่ครับเป็นร้อยเป็นล้านคนนะครับยิ่งมีคนตามมากยิ่งต้องระวังคำพูดที่จะเผยแพร่ออกไปให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ สุดท้ายนี้ผมขอเตือนตัวเองแล้วก็พี่น้องทุกท่านให้พึงระวังทุกคำพูดที่เรานั้นจะพูดออกมา ให้เรานั้นพิจารณาผลลัพธ์ของคำพูดหากพูดออกไปแล้ว คิดว่ามันจะมีผลดี ก็ให้พูดมันออกมานะครับ หรือถ้าหากว่ามันไม่มีผลดีอะไรก็จงนิ่งเงียบเสีย ฟัลยะกุลคอยรอนเอาลิยัสมุตนะครับ เพราะไม่มีคำพูดใดที่เราพูดออกมานะครับจากคนที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์นะคนใดที่ไม่ได้เป็นคนบ้าไม่ได้เป็น นอนหลับแล้วพูดละเมอออกมานะครับไม่ได้เมา นะถ้าเราพูดออกมาในสภาพที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ 100% เนี่ยนะครับ คำพูดเหล่านั้นจะถูกสอบสวนทั้งสิ้น โดยเฉพาะคนที่เป็นอาวามนะครับผมขอเตือนแล้วก็ขอฝากไว้นะครับรวมถึงคนที่อยู่ในระดับเริ่มต้นของการศึกษาศาสนา หากว่า เราไม่รู้สิ่งใดนะครับให้เรา ถาม ใครครับถามผู้ที่เป็นผู้รู้ นะเมื่อถามได้ข้อมูลที่ชัดเจนอยากจะเผยแพร่คำพูดหรือข้อมูลนี้ก็ทำได้อีกทั้งยังได้ผลบุญจากการเผยแพร่ความรู้นั้นอีกนะครับเพราะสิ่งที่จะสามารถเยียวยาความไม่รู้ได้นั่นก็คือการถามอินนะสุอาลไอ อินนะชิฟาอัลไออัสสุอาลนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราจะถามใคร เช่นเดียวกันก็จะต้องตรวจสอบแล้วก็พิจารณาจะต้องพยายาม ถามจากผู้รู้ที่มีความมั่นคงในศาสนาไม่ใช่ถามอะไรครับใครก็ตามใครก็ได้ไม่ใช่หรือถามในเว็บไซต์ โดยที่เราไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใครนะครับถามจากคนที่ เป็นอิหม่าม ที่ไม่มีความรู้ก็มีคนที่เป็นอาวามคนที่เห็นว่ามีความรู้นะครับที่เป็นผู้นำชุมชนแต่เขาไม่ได้เรียนศาสนาไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นเราก็ไม่สมควรที่จะถามนะครับ ขนาดเราไปรักษากับแพทย์นะครับที่โรงพยาบาล เรายังเลือกหมอที่ไหมครับที่มีความสามารถแล้วประเด็นนับภาษาอะไรกับคนที่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาที่เราจะต้องเลือกคนที่ทำไมครับคนที่มีความรู้มั่นคงในเรื่องของศาสนานะครับ ส่วนคนที่มีความรู้ในเรื่องศาสนามากเพียงพอแล้วนะครับจริงๆมันไม่พอหรอกเราจะต้องศึกษาเพิ่มไปอีกแต่มีความรู้ในระดับที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับแล้วก็สามารถที่จะสอนหนังสือสามารถที่จะบอกต่อได้นะครับแล้วก็มีความผิดพลาดน้อยก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกถามอยากจะให้เรานั้นทำไมครับมีความมั่นใจหากเราไม่รู้ในเรื่องนั้นจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็หมั่นอ่านหนังสือทบทวนสิ่งที่เราได้เคยเรียนรู้มานะครับเพื่อที่สิ่งที่เราจะได้เผยแผ่ออกไป จะได้ตรงกับความเป็นจริงแล้วก็ไม่ผิดเพี้ยนนะครับและนี่ก็คงเป็นสิ่งที่เราจะสามารถบรรเทาฟิตนะห์ที่มันเกิดขึ้นในยุคนี้ ให้มันเหลือน้อยลงไปนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถแก้ฟิตนะห์ของความหลงผิดความไม่รู้ตรงนี้ได้แต่อย่างน้อยก็ อาจจะช่วยบ้างนะครับที่จะทำให้ความโง่เขลาในสังคมของเราลดน้อยลงไปอินชาอัลลอฮ์ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิกาฟะติลมุสลิมีนมินกุลิซัม ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮินะฮ์มะดุฮุวะนัสตะอีนุฮุวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยอาติอามาลินา มันยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุฎิลละละ วะมันยุดลิลฟะลาฮาดิยะละ วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะซุนนะตะฮูวะฮ์ตะดาบิฮะดีฮิอิลายวมิดดีนอัมมาบะอ์ฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูน อะลาวะศ็อลลูอะลานบียิกุมฟะกาละญัลละวะอะลา ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา วะกาละตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา วะกาละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันศ็อลลาอะลัยยะมร ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชรา อัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีน อัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลละชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอะกะอาดาอัดดีนอัลลอฮุมมะอันซุรดีนะกะวะกิตาบะกะวะซุนนะตะนบียิกะวะอิบาดะกัลมุอ์มินีน อัลลอฮุมมะฟัรริจฮัมมัลมะฮมูมีน อัลลอฮุมมะฟัรริจฮัมมัลมะฮมูมีนมินัลมุสลิมีนวะนัฟฟิสกัรบัลมักรูบีนวะกดิดดัยน์อานิลมะดีนีนวัชฟิมารฎอนา วะมารฎอลมุสลิมีนบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อัลลอฮุมมะอินนานัสอัลุกัลอัฟวัลอาฟิยะห์อัลลอฮุมมะอินนานัสอัลุกัลอัฟวัลอาฟิยะห์ฟีดีนินา วะอัมวาลินาวะอะฮลีนา ยาซัลญะลาลิวัลอิกรอมยาฮัยยุยากัยยูม อัลลอฮุมมะอามินนาฟีเอาตอนินา วะอัศลิฮอะอิมมะตะนาวะวุลาตะอุมูรินา วะญะอัลวิลายะตะนาฟีมันคอฟะกะวัตตะกากะวัตตะบะริฎากะยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮุมมะอันซุรอิควานะนาอัลมุสตัฎอะฟีนฟีดีนิฮิมฟีกุลลิมะกานอัลลอฮุมมะอันซุรอิควานะนาอัลมุสตัฎอะฟีนฟีฟิลิสตีน อัลลอฮุมมะอันซุรอิควานะนาฟีฟิลิสตีน اللهم انصرهم على من ظلمهم وخذلهم اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم اللهم اجعل شأن عدوهم في سفال وأمره في وبال اللهم عجل لهم بالنصر والفرج يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.